เฮือ
เฮ้ยโดนกิน พี่โดนกินพี่โดนกิน แล้วพี่ฟื้นละ ยิงขึ้นยิงขึ้นยิงขึ้น เฮ้ยเอาโดนกินมั่วหมดเลยเอาพี่โดนใครกินไม่รู้กินซ้อนกันเป็นชั้นๆเฮ้ยมั่วหมดเลย มุดมุดล่ามุดหนีมุดหนี เอ้เรารีบทำพื้นที่เราดีกว่าพี่
โอ้ยมียิงอยู่กับอีกฟากหนึ่ง อ่า ตายเลย
เออตุย ลำหนี
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยยิง
โอเคพี่ทำพื้นที่พี่ทำพื้นที่
แพงไว้ กำลัง
บนสองตัวบนสองตัว